BK Real Case ค่ะ วันนี้ไปเจอเคสลูกค้ามามาชมบ้านค่ะ ทีเนี้ยเวลาชมบ้านเสร็จปิดบ้านแล้วออกไปข้างนอกบ้านเสร็จปุ๊บกลับมาตอนเย็นลืมปิดแอร์ค่ะ นั่นแหละค่ะ สิ่งหนึ่งว่าทำไม Home Automation ถึงมีความจำเป็นและสำคัญคือบางครั้งนะคะเราคิดว่าเรามาแล้วเราออกจากบ้านไปเราปิดแล้ว เราไม่แน่ใจว่าปิดหรือไม่ปิด การมีพวกตัว Automation หรือตัว Smart Home หรือแม้กระทั่งตัว ไอ โอ ที เล็กๆเนี่ยมันจะสามารถบอกผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านตัว alert หรือตัว alarm ต่างๆ ได้ว่าคุณลืมปิดไฟ คุณลืมเปิดแอร์ คุณลืมปิดประตู พวกนี้สามารถทำให้ง่ายขึ้น Automation ช่วยในเรื่องของอะไร เรื่องประหยัดแน่นอนค่ะ เรื่องที่สองคือความสะดวกสบาย เรื่องที่สามคือ safe นะคะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่อง security ค่ะ security คืออะไร ในส่วนที่ว่าบางประตูอะค่ะ ที่เราลืมปิดจริงๆ เราสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชัน recheck หรือสั่งปิดได้ หรือบางครั้งจุดที่มีคนมาเบรกประตูเราหรือทำให้งัดแงะประตูเราเนี่ย ประตูมันเปิดเมื่อไหร่มันก็จะมี alarm ส่งไปยัง push notification ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือถือค่ะ หรือว่าในส่วนของส่งหาตำรวจเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งของการทำบ้านให้ smart นะคะ แล้วก็ในส่วนของ automate คือความง่ายในการใช้ความปลอดภัย แล้วก็ประหยัดในระยะยาวด้วยนะ อยากแนะนำทุกคนมี automation สักหนึ่งจุด หรือว่า สอง จุดในบ้าน แล้วจะรู้ว่าชีวิตมันง่ายขึ้น